สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนจำพิเศษพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญาในพื้นที่แดนการศึกษาของเรือนจำ โดยกรมราชทัณฑ์ดำเนินโครงการพัฒนาห้องสมุดในเรือนจำหรือทัณฑสถาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ สี่สิบแปด พรรษา และสนองพระราชดำริในการส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีโอกาสเข้าถึงหนังสือ อ่านออก เขียนได้ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยเรือนจำพิเศษพัทยาเป็นเรือนจำแห่งที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมราชทัณฑ์ในการพัฒนาห้องสมุดเฉพาะกิจ เพื่อให้บริการกลุ่มผู้ต้องขังตามหลักมาตรฐานสากล ซึ่งสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เข้ามาพัฒนาระบบโดยนำโปรแกรมสำเร็จรูป พี เอ็ม บี มาใช้ในการลงทะเบียนยืมคืนหนังสือ และมีการให้คำปรึกษาในการพัฒนารูปแบบ และจัดทำช่องเก็บหนังสือ โต๊ะ เก้าอี้ ภายในห้องสมุด โดยฝีมือผู้ต้องขังที่ฝึกวิชาชีพช่างไม้ ภายในห้องสมุดนอกจากหนังสือทั่วไปกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เล่มแล้ว ยังมีนวนิยาย เรื่องสั้น และมุมหนังสือภาษาต่างประเทศ สำหรับผู้ต้องขังชาวต่างชาติจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน จากจำนวนผู้ต้องขังกว่า สองพัน คน โดย หก อันดับหนังสือยอดนิยมภายในเรือนจำอาทิ ในหลวงของเรา ทะเลดาวในใจ บทละความชั่ว คนสองแผ่นดิน และหมื่นเขี้ยวคมหนาม นอกจากนี้ยังมีห้องสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ผู้ต้องขังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างพลังบวก โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของผู้ต้องขังชุด สวัสดีอัลคาซ่า โดยชมรมพัทยาคาบาเร่โชว์ มีสมาชิกเป็นผู้ต้องขัง สามสิบ คน ในการนี้ทอดพระเนตรมุมซ่อมแซมหนังสือด้วยการเย็บกี่ ซึ่งเป็นการสนองพระราชดำริเพื่อการอนุรักษ์การซ่อมแซมหนังสือแบบโบราณ รวมทั้งมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งทรงแนะนำให้อ่านหนังสือเรื่องหมาป่า เป็นนวนิยายจีนที่ให้แง่คิดที่เป็นการผจญภัยทางปัญญา และทอดพระเนตรนิทรรศการการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังอาทิศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางละมุง ได้ทำบันทึกข้อตกลงกับเรือนจำพิเศษพัทยา สาม ด้าน คือการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้ต้องขังกำลังศึกษาในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย รวม สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำลังจะจบการศึกษา ห้าสิบเก้า คน การฝึกวิชาชีพมีการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สอนการทำเบเกอรี่และการศึกษาตามอัธยาศัย มีอาจารย์จากห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีบางละมุงมาเป็นพี่เลี้ยง สอนการซ่อมแซมหนังสือและสอนให้มีความรักชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ งานมาลาเมล็ดข้าว มีพระมหาไพรัตน์มังคโล จากวัดเขาสองพี่น้องจังหวัดชลบุรีมาช่วยสอน เพื่อให้ผู้ต้องขังเห็นความสำคัญของข้าว และการต่อยอดภูมิปัญญาพื้นถิ่นเพื่อสร้างรายได้ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ตามโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศตามแนวพระราชดำริมีวิทยาลัยเทคนิคพัทยาเข้ามาสอนในการใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเมื่อพ้นโทษ และห้องเรียนบาลีศึกษา มีพระมหาถาวร เจ้าคณะอำเภอบางละมุง เจ้าสำนักเรียนวัดสุทธาวาส สอนบาลีไวยากรณ์ ทำให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้ธรรมะ เมื่อพ้นโทษออกไปเป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี ที่สำคัญยังสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเทียบในการเรียนวิชาสามัญอาทิ หากสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยค จะเทียบเท่ากับการเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือนจำกลางชลบุรี อำเภอบ้านบึง ทรงเปิดห้องสมุดพร้อมปัญญา โดยเป็นลำดับที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของกรมราชทัณฑ์ จัดสร้างขึ้นภายในอาคารฝ่ายการศึกษาและพัฒนาจิตใจ ศูนย์การเรียนพัฒนาวิทยา มีการจัดมุมหนังสือและสื่อสารสนเทศเป็นสัดส่วน เพื่อให้ผู้ต้องขังเข้ามาใช้บริการและสืบค้นข้อมูล โดยนำระบบโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ พี เอ็ม บี มาใช้จัดเก็บข้อมูลหนังสือในระบบกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เล่ม มีมุมที่น่าสนใจอาทิ มุมส่งเสริมการอ่าน มีการจัดอันดับยอดนักอ่านในแต่ละเดือน และจัดอันดับหนังสือยอดนิยม โดยหนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือ National Geographic และวารสารการท่องเที่ยว มุมเฉลิมพระเกียรติร้อยดวงใจพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ตกแต่งด้วยพระสาธิสลักษณ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยฝีมือผู้ต้องขัง มุมเศรษฐกิจพอเพียงก้าวตามรอยพ่อมีโมเดลเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและมุมนวัตกรรมการให้บริการผ่านระบบเครือข่าย e-Library ที่เชื่อมโยงเครือข่ายห้องสมุดสาขาทั้งเก้าแดนภายในเรือนจำ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแหล่งเรียนรู้เพิ่มพูนปัญญาพัฒนาชีวิตโดยการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆอาทิ หลักสูตรสักขษาสมาธิการฝึกอบรมพัฒนาจิตใจตามแนวทางสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรช่วยควบคุมและพัฒนาจิตใจให้มีสติสามารถลดการทะเลาะวิวาทในเรือนจำโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้ต้องขังที่ผ่านการอบรมแล้วกว่า เก้าพันหกร้อย คน วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรีเข้ามาสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงรวมถึงหลักสูตรอาชีพระยะสั้นอาทิคอมพิวเตอร์เบื้องต้นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์สกรีนเสื้อและกระเป๋าโครงการนาวาฟาร์มโดยกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเกษตรจัดทำแปลงสาธิตโรงเรือนอัจฉริยะปลูกผักสลัดและพืชผักสวนครัว ที่ผ่านมาเรือนจำกลางชลบุรีได้รับรางวัลต่างๆอาทิรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวสวนสนามทบทวนคำปฏิญาณและสาบานตนลูกเสือวิสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการฝึกอบรมวิชาชีพอาทิช่างแกะสลักช่างปั้นการดัดลวดเป็นของที่ระลึกรวมถึงช่างกระจกปิดทองจำหน่ายผ่านร้านค้าของกรมราชทัณฑ์และผ่านสื่อออนไลน์ซึ่งได้รับความนิยมมีการสั่งซื้อเข้ามาจำนวนมาก ทั้งนี้เรือนจำกลางชลบุรีเป็นเรือนจำที่ควบคุมผู้ต้องขังชายล้วนที่มีกำหนดโทษตั้งแต่ สิบห้า ปีถึงตลอดชีวิตปัจจุบันมีผู้ต้องขัง สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง คน
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยโทสิทธิชัยทวิทางกูลกำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายประกบยิงด้วยอาวุธปืนชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานสองศูนย์ศูนย์หกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานยี่สิบณบริเวณเขตรอยต่อหมู่ที่สามบ้านสะโรงและหมู่ที่ห้าบ้านจาระบงอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลายังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ร้อยโทสิทธิชัยและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะ The Trainer การพัฒนา Soft Skills ด้วยทักษะกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่หนึ่ง วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกปฏิบัติการและประเมินทักษะ The Trainer การพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมรุ่นที่หนึ่งและมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการทดสอบโดยมีผู้ผ่านเกณฑ์การฝึกและประเมินผลจำนวน สี่สิบสี่ คน สำหรับโครงการดังกล่าวเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้คัดเลือกคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเข้าร่วมฝึกปฏิบัติการอำนวยการเรียนรู้และเสริมสร้างทัศนคติแห่งความสำเร็จเพื่อทดสอบคุณสมบัติการเป็น The Real Trainer วิศวกรสังคมเพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงภายในของมหาวิทยาลัยราชภัฏ โดยมุ่งขยายผลสู่นักศึกษาให้มีทักษะชีวิตที่เข้มแข็งเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมสามารถคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบตลอดจนทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยปราศจากข้อขัดแย้ง มีความคิดสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาอย่างตรงจุด ซึ่งการพัฒนา Soft Skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมที่ใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Activity Based Learning โดยใช้ชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้จะสร้างนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏให้เป็นผู้ใฝ่รู้ตระหนักรู้ถึงการบูรณาการศาสตร์ต่างๆและเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของสังคมต่อไป
มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎรอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ที่ประสบอุทกภัย วันนี้ที่โรงเรียนบ้านขนวนตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์มูลนิธิชัยพัฒนาโดยนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานมอบพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ห้า ตันแก่เกษตรกรเก้าหมู่บ้านในตำบลประดู่จำนวนสามร้อยหกสิบเก้ารายที่ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโนรูทำให้พื้นที่นาข้าวเสียหายกว่า สองพัน ไร่ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาทรงห่วงใยราษฎรผู้ถูกผลกระทบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรผู้ประสบภัย พร้อมกันนี้ที่ศาลาวัดบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสำโรงทาบกรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานมอบพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน สามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ห้า ตันแก่เกษตรกรผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมจังหวัดสุรินทร์จำนวนสิบแปดรายที่ประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกร สิบเอ็ด กลุ่มใน หก อำเภอเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานและได้จัดตั้งคณะกรรมการบริหารงานภายในกลุ่มเพื่อดำเนินกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพเพื่อสนองพระราชดำริ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ